สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเนาะก็จะพาทุกคนนะครับมาดูอัตราค่าจอดรถนะครับ แล้วก็ อาอาหารเครื่องดื่ม และสุดท้ายก็จะดู ค่าห้องเช่าที่กรุงโตเกียวนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่จอดรถนะครับที่อยู่ข้างๆโรงแรมที่พักของเรานะครับ ก็จะไม่เห็นว่ามีไม้กั้นหรือว่ามีคนเฝ้านะครับ เขาจะใช้ระบบตู้อัตโนมัติในการ หยอดเหรียญในการเติมเงินนะครับ ป้ายเก็บค่าจอดรถนะครับ ก็จะ บอกวันเวลาเนาะถ้าเป็นวัน วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ ก็สามสิบ นาที แรกก็จะห้าร้อยเยนนะครับ หรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเกินเวลาสามสิบนาทีแล้วนะครับ เขาก็ จะคิดเป็น สามพันสี่ร้อย เยนนะครับ หรือประมาณแปดร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็จะ สองพัน เยนนะครับ หรือว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ตัวนี้เราคิดเป็นกลมๆมาให้นะครับ ส่วนเวลาการจอดตอนกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ สองทุ่มจนถึง แปดโมงเช้านะครับ ก็จะเป็น หกสิบ นาทีนะครับ ก็จะ สามร้อย เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิน หกสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น เก้าร้อย เยนนะครับ เก้าร้อย เยนก็ตีเป็นเงินไทยก็ สองร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้เป็นอัตราค่าจอดรถที่ญี่ปุ่นนะครับ
จำเราไปดูตัวเขากดน้ำไปราคาเท่าไหร่ ร้อยหกสิบเยนเองแต้มโค ร้อยยี่สิบ เนี่ยร้อยเยน ร้อยหกสิบ
ประเภทเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่า ชาเขียว น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย เยนนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทเรา แล้วก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เยน ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยน ก็ประมาณ สามสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน สามสิบหก บาทนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เยน ก็คือ สามสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นกับ ขนาดของบรรจุภัณฑ์ด้วยนะครับ แต่เราก็ดูราคาคร่าวๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ในการกดน้ำดื่มนะครับ
อันนี้แปดร้อย เออหอมอยู่นะ เขาทำสวยดีเป็นชุดนะ ตอนนี้อย่าตีเป็นเงินบาทอย่าตีเป็นเงินบาทถ้าตีเงินบาทแล้วรู้สึกเครียด <laughs> เราเราแลกเงินเขาเราก็ต้องตีเป็นเงินชุดนี้สามพันหก เยอะนะ
ญี่ปุ่นเขาจะบอกรายละเอียดของอาหารแล้วก็พร้อมกับราคานะครับ ส่วนตัวที่เราเอามาให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ตัวเซตกลางเนาะ ห้าพันเจ็ดร้อย เยนนะครับ ถ้า ห้าพันเจ็ดร้อย เยนก็ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็เซตใหญ่เนี่ยก็จะเป็น แปดพันสองร้อยหกสิบ เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเซต หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ตีเป็นเงินไทย สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ส่วนเซตที่ ถูกที่สุดก็คือ แปดร้อย เยนนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ อีกร้านหนึ่งก็อยู่ริมถนนนะครับ เราก็เห็นป้ายเขาก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เซ็ต สามพัน เยนนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ หรือว่าเซ็ต สี่พัน เยนก็ประมาณ เก้าร้อยหกสิบสี่ บาท ก็จะมีราคาที่เป็นถ้วยเล็กๆอีกนะครับ ก็จะมี ห้าร้อย เยน ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ่ะ ราคาอาหารของอาหารญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณเรทราคาประมาณนี้นะครับ เดินต่อมานะครับ ก็เห็นป้ายประกาศเช่าห้องเนาะ ก็เลยสนใจ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะราคาค่าเช่าห้องของอ่าโตเกียวเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นย่านที่อยู่ชานเมืองของโตเกียวแล้วนะครับ ย่านอาคาซากะนะครับ ก็จะเป็นย่าน ชานเมืองของโตเกียวนะครับ อัตราค่าเช่าห้องนะครับ อยู่ที่ตัวนี้เป็นห้อง ยี่สิบจุดหนึ่งสอง ตารางเมตรนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เยนนะครับ ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพันแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือน ถ้าเป็นห้อง ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะขยับเข้าไปในเมืองนิดนึงนะครับ ค่าเช่าก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น เยนนะครับ แปดหมื่น เยนก็ตีเป็นราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ เราตีเป็นเงินไทยเนาะ แล้วก็ เป็นห้องที่ ค่อนข้างใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เรา ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบสามจุดสี่สอง ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่าก็อยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นห้าพัน เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพันสิบ บาทประมาณนี้นะครับ ตีเป็นเงินกลมๆนะครับ การเช่าห้องนะครับของเขาก็จะมีประกันหนึ่งเดือน มีจ่ายล่วงหน้าหนึ่งเดือน คล้ายๆกับของคนไทยเราเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้ เขาเรียกว่าใช้แปลภาษานะครับ ก็เลยได้พอจะเข้าใจในการ ทำป้ายราคาของแต่ละที่แต่ละที่นะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นการเก็บตกระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ